สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube Vbaseone ครับวันนี้ผมจะมาทำจัด ranking รูปแบบใหม่ของช่อง Vbaseone ของเรานะครับ กับตัวของ Power Ranger Megazord ไม่ใช่ Sentai Robo นะฮะผมซึ่งอันนี้เป็นไอตัวของเราจะมีรายการหนึ่งจะมีดีมากดีปานกลางเฉยๆยังไม่เคยดูนะฮะผม เอาเริ่มต้นจากตัวแรกกันก่อนครับก็คือ Megazord ของเราหรือชื่อเรียกว่าไดจูจินครับซึ่งพี่แกของเราคือในภาพยนตร์เรื่อง Mighty Morphin Power Ranger พี่แกเอาหุ่นดีไซน์นะครับแต่ว่าอเมริกาไปทำหลายเวอร์ชันนะครับบอกว่าเอาไปแค่ดีไปก่อนนะครับซึ่ง เรียกว่า Megazord ก็ไม่ธรรมดานะครับซึ่งหุ่นต่อมาฮะตัวนี้ก็คือตัว Astro Megazord นะครับซึ่งหุ่นตัวนี้พี่แกไปทำเอาหลายเวอร์ชันนะครับซึ่งพี่แกโดนใจมากครับก็เอาไปดีมากแล้วกันนะครับผมซึ่งเรียกว่าดีมาก เอาผิดทีไอดีมากก่อนนะครับต่อมาคือตัวของ Dino Fury Knight Megazord อะไรนี่ผมไม่รู้ชื่ออะไรฮะ เป็นหุ่นตัวนี้แต่ว่าของเล่นดีไซน์ออกมาน่าจะเอาไปดีไปก่อนนะฮะซึ่ง โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงมันเลื่อนไปผิดนะฮะ อันนี้เป็น Beast Morpher Mega Beast X Megazord ฮะซึ่งอันนี้เป็นหุ่นของ Power Ranger Beast Morpher ครับผม ซึ่งตัวนี้ครับซึ่ง ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับตัวนี้มันได้รับความนิยมมันเยอะเอาไปดีมากแล้วกันนะครับผมซึ่ง โอ้ยจะเลื่อนนะหุ่นต่อมาคือไอตัวไอ้นะ Dino Charge Megazord ครับซึ่งตัวนี้ของจาก Power Ranger ไอ Dino Charge นะครับซึ่งอันนี้เป็นของหุ่น Power Ranger ของอเมริกาขายดีนะครับดีมากแล้วกันนะครับผม ตัวต่อมาคืออะไรนะ Power Ranger อะไรสักอย่างเนี่ย Dino Thunder Megazord ครับซึ่งเป็นหุ่น AR บาเรนโจครับซึ่งน่าจะเอาไปดีไปก่อนแล้วกันนะครับผม ต่อมาครับก็คือ Drive Max Megazord จากไอ้ Power Ranger Operation Overdrive ซึ่งเป็นหุ่นตัวครับก็น่าจะดีไซน์ก็เท่ครับแต่ว่าหุ่นตัวนี้ก็น่าจะเอาไปปานกลางกันก่อนนะฮะ ต่อมาครับคือไอ้ Galaxy Megazord ครับซึ่งเป็นหุ่นที่ ไอ้ตัวหุ่นต่อสู้ของไอ้ Power Ranger ในภาคของไอ้ Lost Galaxy ครับซึ่งอันนี้ผมมาเล่นนะแต่ว่าเอาไปดีแล้วกันนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมไม่มีฮะมีตัวนี้ฮะGo Secret Megazord ครับซึ่งตัวนี้ก็คือไอตัวของหุ่น Megazord น่าจะเอาไปเฉยๆกันก่อนนะครับซึ่งตัวนี้ ต่อมาครับก็คือไอตัวอะไรนะไอของ Megazord ตัว คือไอ อะไรนะชื่อหุ่นตัวของ ไอ RPM น่าจะเป็นพวก RPM Megazord อันนี้ผมจำไม่ได้อันนี้เขายังไม่ผมเคยดูมาแล้วฮะแต่ว่าหุ่นตัวนี้ก็น่าจะเฉยๆไปก่อนนะฮะ ต่อมาก็คือไอ Jungle Fury Megazord ครับผมซึ่งตัวนี้ไอมันเป็นของหุ่นตัวนั้นนะฮะซึ่งตัว ก็น่าจะเอาไปเฉยๆกันก่อนนะฮะ ต่อมาครับก็คือตัวนี้ผมไม่รู้นะฮะคือตัวของ ตัว Super Mega Force Megazord อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ตัวนี้ได้ดีไปก่อนนะฮะ ต่อมาครับก็คือไอตัวของอะไรนะ Lightspeed Rescue นี่ผมไม่รู้นะฮะไอ Megazord ตัวนั้นชื่ออะไรฮะอันนี้ผมน่าจะเอาไปปานกลางไปก่อนนะครับผมต่อมาครับก็คือหุ่นต่อมาคืออันนี้ชื่อของมันคือ Dino Thunder Megazord นะครับซึ่งหุ่นตัวนั้นของ Power Ranger Dino Storm นะฮะ Dino Storm Megazord อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ปานกลางนะครับผม Ninja Megazord นะครับผมนี่ผมรู้จักนะฮะซึ่งตัวนี้ไม่ธรรมดาครับก็เป็นตัวหุ่นของ Power Ranger ในซีซั่น3นะครับซึ่งน่าจะเอาไปเลยครับดีไปก่อนนะครับซึ่งอันนี้เอาไปดีก่อนนะฮะ ต่อมาอันนี้คือชื่อนินจาอะไรไงคำว่า Power Ranger Ninja Steel Ninja Steel Megazord ครับซึ่งหุ่นตัวนี้น่าจะเอาไปเฉยๆกันก่อนนะครับผมมีแต่ว่าอาวุธไม่มีนะฮะ ซามูไร Megazord ครับเป็นหุ่นเองของ Power Ranger Samurai ครับซึ่งไอตัวนั้นเนี่ยเป็นหุ่นต่อสู้ครับเอาไปเลยครับดีมากครับผมซึ่งตัวนี้ไอของ King Ranger ไอ Power ต่อไปครับก็คือ SPD Megazord ครับเป็นหุ่นของ Power Ranger SPD หรือว่า SPD ผู้ให้ Number One อันนี้คนละจักรวาลกันนะฮะซึ่งตัวนี้ น่าจะเป็นหุ่น Deca Ranger เวอร์ชันอเมริกาครับน่าจะเอาไปเลยครับ ปานกลางนะครับซึ่งตัวนี้ก็เอาไปปานกลางก่อนครับ Thunder Megazord ครับหุ่นตัวนี้ไม่ธรรมดาครับซึ่งพี่แกเนี่ยโอ้โหเรียกว่าไม่ธรรมดาจริงครับตัวนี้เอาไปเลยครับดีมากนะครับผม ต่อมาครับก็คือไอ้ Time Force Megazord นะครับซึ่งหุ่นตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวของหุ่นไอ้ Megazord Power Ranger Time Force เอาไปเลยครับ ปานกลางกันก่อนนะครับต่อไปครับเอาเฉยๆเฉยๆไม่ได้สิปานกลางสิครับ ต่อไปครับ Mystic Megazord นะครับของ Power Ranger Mystic Force ของเราซึ่งตัวนี้เป็นหุ่น <coughs> ที่ได้รับความนิยมครับ น่าจะเอาไปเลยครับ ดีกันก่อนครับ นะครับต่อไปก็คือ Turbo Megazord นะครับผมซึ่งเป็นหุ่นของ หุ่น Power Ranger Turbo นะฮะซึ่งเอาไปเลยครับ ดีมากครับผมซึ่งตัวนี้ครับ Wild Force Megazord เอาไปดีมากครับผม แล้วก็ CEO Megazord ครับซึ่งน่าจะเอาไปปานกลางไปก่อนนะครับซึ่ง คลิปนี้กับโอ้เรียกว่าหุ่น Megazord ครับซึ่ง นะครับถ้าใครคลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถส่งความคิดเห็นกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอลาตอนแค่นี้แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายโชคดีกันนะครับ